ขอต้อนรับเข้าสู่ Weapon Spotlight วันนี้เรามาพบกับ Outlaw High Noon ปืน sniper ระดับ Legendary เอาใจสายวิ่ง ยิงแบบนัดเดียวจอด Outlaw High Noon เป็นปืน sniper สุดเท่ที่มีความพิเศษคือสไตล์การเล่นจะเป็นแบบ sniper บวกไรเฟิลเพราะจุดเด่นของปืนกระบอกนี้คือ การที่เราจะสามารถเคลื่อนไหวได้ไวที่สุดในหมู่ sniper และยังเป็นปืนที่มีอัตราการเล็งสูงสุดในตระกูล sniper ทำให้เราสามารถวิ่งยิงได้แบบสบายๆ บอกเลยว่าเจอจังๆ นัดเดียวจอด Outlaw High Noon มาพร้อมสกิลที่พิเศษ สาม สกิล หนึ่ง เพิ่มความเร็วในการสลับอาวุธเล็กน้อย สอง เอฟเฟกต์ประกาศสุดเท่เมื่อคุณสังหารศัตรูในสนามรบ ช่วยเสริมความเท่และความโดดเด่นให้คุณในสนามรบ สาม สาปศัตรูให้กลายเป็นฝุ่นทราย สำหรับไอเทมแต่งปืนที่แนะนำได้แก่ หนึ่ง กล้อง Tactical Scope เอส อาร์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น สอง เอฟ เอ็ม เจ เอส อาร์ เพิ่มอัตราการเจาะเกราะ Stock เอส อาร์ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อทำการเล็ง สี่ Extend Mag เอส อาร์ เพิ่มขนาดของแมกกาซีน สำหรับ perk แนะนำได้แก่ หนึ่ง Agile เพิ่มความเร็วในการเตรียมอุปกรณ์และการเล็งหลังจากวิ่งเพิ่มขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง สาม Dead Silence ลดเสียงในการเคลื่อนที่ เป็นเจ้าของ Outlaw High Noon ปืน sniper ระดับ Legendary กระบอกใหม่สุดเท่ ที่จะมาทำให้ทั้งจักรวาลกลายเป็นฝุ่นไป